ท่านผู้ชมครับศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ถล่มบัลลังก์โลกนะครับเดินทางมาถึงคู่สำคัญนะครับเป็นคู่เอกของรายการในวันนี้ จัดกันที่อมตะลันตารีสอร์ทสุวรรณภูมิครับ
เราจะได้พบกับเพชรมณี ก่อเกียรติยิมนะครับ ชิงแชมป์ PABA รุ่นมินิมัมเวทนะครับ พบกับเนลฟังโก้นะครับนักมวยอินโดนีเซีย เป็นคู่ที่น่าจะ
ครับประวัติของเพชรมณีนะครับฉายาหนูมหัศจรรย์นะครับ เป็นนักชกจากอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับอายุ ยี่สิบห้า ปี ชื่อจริงว่า Panya Pradabsri นะครับ ผ่านการชกมวยอาชีพมา สิบห้า ไฟต์นะครับไร้พ่ายนะครับ ชนะรวดครับเป็นการชนะน็อกแปดนะครับ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยก่อเกียรติยิม จากน้ำมะกรูดตาหมอยวัดนะครับ
ครับ
แล้วก็เคยชกมวยไทยในนามป ห้า เอ็กซิคอนยิม ส่วนประวัติคู่ชกเชิญคุณสัญชัยครับ
สำหรับเนลฟังโก้นักมวยอินโดนีเซียนะครับอายุยี่สิบห้าปีครับชนะสิบเอ็ดแพ้เจ็ดนะครับ เสมอสองครั้งมาจากจาการ์ตาครับ วันนี้มาเป็นคู่ชิงแชมป์หนึ่งร้อยห้าปอนด์ ของเพชรมณี มาดูว่าจะเหนียวแน่นขนาดไหนนะครับ
ครับ เคยมาชกกับนักชกไทยไหมฮะเนงโก้ตัวนี้
เนโก้นี่นั่นจะเคยเจอกับพวก น้องเอาพวกนั้นวันเฮงครับ
อ๋อ ของเสี่ยพุยก็เคยเจอกัน
ต่อยกับ ต่อยกับระดับแชมป์โลกเลยนะ
ครับ
อืมแสดงว่าต้องแข็งนะ
ครับ
ใช้ได้ครับใช้ได้
มีอาจารย์พินิจประหยัดทรัพย์ครับเป็นผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับ กรรมการ ออมสินวัฒนกุล เป็นผู้ ควบคุมเวลา
ครับรองวิเศษมีมาแล้วครับยานามากูตามหมอยวัดนะครับ ถ้าเพชรมณีน็อกได้ก็รับไปเลย ห้าพัน นะครับชนะคะแนน สามพัน นะครับ เป็นกำลังใจให้กับนักชกไทยนะครับ เจ้าของฉายาหนุ่มมหัศจรรย์ยิ่งชกยิ่งพัฒนาดีวันดีคืนนะครับ
แล้วท่านประธาน อมตะลันตารีสอร์ทนะครับคุณสุขุมมีพันแสนบอกว่า ชนะน็อกหรือไม่น็อกนะครับมารับรางวัลได้เลยนะครับมาพักที่อมตะลันตารีสอร์ท นะครับที่พักพร้อมอาหารหนึ่งคืน
แหม่เพชรมณีชอบอยู่แล้ว
อืม เปลี่ยนบรรยากาศนะ
ครับ
พาครอบครัวมาได้เลย
วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณเอกจิตรขจรเกียรตินะครับกาแฟโบราณตามมังกรบินนะครับ ก็ ผู้สนับสนุนครับ
เสือด้วยนะเสือเชิดชัยเอื้อบุญนันท์
อ่า ดูอยู่ดูอยู่
บอกชมอยู่ที่บ้าน บอกว่าเดี๋ยวปีหน้าจะลุยเมืองเหนือด้วยกัน เกาะเกตวรจันทร์จะไปจังหวัดน่านเชียงใหม่แล้วก็เพชรบูรณ์
อ่า
จะบุญนี่เหนือด้วย
เหนือครับ
แอลเหนือ
อ่า
อ่าเหนือเพชรบูรณ์
อยู่ใน
ครับ
เหนือ
เกณฑ์เหนือเหนือ
ครับ
เขาค้อนะ
เขาค้อเขาค้อ
ครับ
อากาศดีมากครับช่วงนี้
อากาศเย็นนะตอนนี้สิบกว่าองศาเท่านั้นเองนะ
ครับ
ที่อมตะรันตารีสอร์ทแห่งนี้ก็อากาศเย็นสบายนะครับ เพราะว่ามันบรรยากาศเป็นธรรมชาติเป็นรีสอร์ทที่มีคุณภาพจริงๆนะครับ
ครับมีแหล่งน้ำด้วยนะครับเป็นบึงขนาดใหญ่เลยนะครับ
บริเวณตรงกลางนี้เป็นบึง
ร่มรื่น
อยู่ด้านหลังผู้บรรยายนี่นะครับ
ใหญ่
ร่มรื่นมากๆครับ
ครับ
หมดยกแรก
ครับพักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวกลับมาครับ
ดูบรรยากาศอมตะลันตารีสอร์ทสุวรรณภูมิครับสวยๆครับนนท์เป็นยังไง
ครับเหมือนต่างประเทศเลยครับอาจารย์
น่ามาพักไหม
อ่าหน้ามาครับ
นี่แหละครับ
ฮะ
เดี๋ยวชนะนี่รับไปเลยหนึ่งคืนพร้อมอาหาร
ยิ่งตอนค่ำๆนี่บรรยากาศดีมากๆเลยอาจารย์
ครับ
เห็นเครื่องบินกำลังขึ้นกำลังลงอ่ะ
<laughs> เขาบอกเขาบอกกินกุ้งไอ้กินปูกินปู
ครับ
ดูเรือบิน
ฮะ
วันนี้ขอบคุณ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับขอบคุณบริษัทห้างขายยาตราเสือดาว เครื่องดื่มสมุนไพรก้านตองผักขาวตอง Extra Happy People Fresh แว่นตากรองแสงคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตสมาร์ทโฟนคอนเซ็ปต์กรองแสงเยี่ยมนะครับวัสดุเบาใส่ได้นานนะครับต้องอายกาด ขอบคุณมูลนิธิเศรษฐีเรือทองนะครับขอบคุณคุณนิพาแสงสุริยฉัตรกรรมการผู้จัดการบริษัทแสงสุริยฉัตร สองพันสอง จำกัดครับ
ลุ้นกันต่อยกสองนะครับ เพชรมณีชิงแชมป์ PABA ที่ว่างครับหนึ่งร้อยห้าปอนด์ กับฟาริสเนงโก จากอินโดนีเซียนะครับ เพชรมณีปัจจุบันก็เป็นคู่รวมๆให้กับทางด้าน สามารถเล็กนะครับ
ครับ
เพราะสามารถเล็กจะไปชิงแชมป์โลกที่สามสิบธันวาคมนี้นะครับ
อืม
หนึ่งร้อยแปดปอนด์ของ ดับเบิลยู ของ ไอ บี เอฟ นะครับเจอกับอากิระ ยาเอะงาชินะครับ
ครับ
ดังนั้นทั้งคู่นี่พร้อมแน่นอนนะครับ
ตอนนี้นะหัวแท็กซี่นี่ทำค่ายอยู่ที่บ้านเลย
ครับ
นะครับเรียกว่าปรับปรุงพัฒนาพื้นที่มีทั้งเวทีอุปกรณ์การซ้อมอะไรทุกอย่างพร้อม
มาตรฐาน
ได้รับการสนับสนุนจากคุณหมอวิวัฒน์
ครับ
นะ
ครับ
ยานามกุฎหมอวิวัฒน์นี่เป็นส่วนหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนเรียกเรียกเรียกว่าเป็นลูกๆหลานๆนักมวย
ใช่ครับ
ในสังกัดของคุณหมอวิวัฒน์ด้วย
คือชุดนี้นะครับ
ดูเกมครับ ยกสองนะครับ อยู่กลางเวที เพชรมณีก็ประเภทฝีมือนะครับ แต่ช่วงหลังนี่เป็นเป็นมวยที่ เดินเดินหน้าด้วยนะครับก็ปรับสไตล์นะครับ
ครับ อืม
หลังจากที่ชกเชิงรับมาหลายๆไฟต์สี่ห้าไฟต์หลังในเพชรมณีจะเป็นมวยบุกนะครับ
เรียกว่าทั้งบูทั้งบุญ
ใช่ครับ
อืม ตอนนี้เครื่องยังไม่ร้อนนะคุณสารชัย
เล่นจังหวะฝีมือไปก่อนนะครับ เพราะว่า ผู้ชกนี่ก็หินใช้ได้ดูครับแหมเล่นฝีมือครับ เพชรมณี จิ้มหมัดแล้ว เอาโหอันนี้มาเป็นชุดแล้วครับ มาจะดูครับ ทางเนียงโก้นี่สายตาใช้ได้นะครับ ดึงหลบหมัดได้ ปลายยกแล้วครับเพชรมณี เอาละครับเร่งมาอีกชุดหนึ่ง ยังไม่มีอะไรครับมายก
เดินทางมาถึงยกที่สามครับ ศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ถล่มบัลลังก์โลกนะครับชิงแชมป์ พี เอ บี เอ ดับเบิลยู บี เอ ที่ว่างนะครับหนึ่งร้อยห้าปอนด์ Petchmanee Kokietgym ขอบคุณบริษัทแกลนแอนด์แกลนสปอร์ตกรุ๊ปจำกัดห้างขายยาตราเสือสิบเอ็ดตัวนะครับยาน้ำแก้ไอตราเสือสิบเอ็ดตัวสูตรสิบเอ็ดเป็นยาแผนโบราณขอบคุณบริษัทเสียมยับจัดจำหน่ายหมอนยางพารากระเป๋าเสียมยับและกระเป๋าปินสโปโลยาดมตราโป๊ยเซียนครับเป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณพิมเสนน้ำตราโป๊ยเซียนแผนโบราณเช่นเดียวกันนะครับเครื่องปรับอากาศมิตซูบิชิเฮฟวี่ดิวตี้ธนัทเฮิร์บผลิตภัณฑ์เสริมอาหารครับ
ครับยกสามนะครับเพชรมณีเรียกว่า ขยันออกอาวุธมากขึ้นนะครับต่อยได้น้ำได้เนื้อครับ แฟนๆก็มีเฮนะครับยกนี้ต้นเกม ซ้ายลำตัว หาจังหวะอยู่ครับ ชิงไหวชิงพริบกันกลางเวทีนี่นะครับขวาไม่โดน ขวาอีกทีนึงครับ
ชนะรับไปเลยนะครับที่พัก พร้อมอาหารครับหนึ่งคืนอมตะลันตารีสอร์ทสุวรรณภูมิครับ
ครับ มา พักแล้วก็กินปูดูเรือบินกัน มีความสุขเหลือเกินนะครับดูครับจังหวะนี้ เดินเดิน โอ้โหฮุกซ้าย เอาละครับเพชรมณีเริ่มติดเครื่องนะครับ แต่เนียงโก้นี่จังหวะฝีมือการป้องกันตัวใช้ได้เลย เวียเข้าไปครับเพชรมณี โอ้ย พยายามขยับออกมานะครับ เดินโยกเข้าไป กระแทกหมัด ดูครับมีหมัดหน้ากระแทกนะครับเพชรมณี โชว์ความสวยงามครับจังหวะฝีมือ เดี๋ยวรอเช็คบิลครับรอเช็คบิล
ครับ ตอนนี้เทรนเนอร์นี่มีสองคนนะครับ
ครับ
นอกจากคมพยัคฆ์บัญชาเมฆแล้วยังมีวรุณีสอเพลินจิตด้วยนะครับ วรุณีก็จะมาเน้นเรื่องของฝีมือนะครับ คมพยัคฆ์มาเน้นลูกหนักนะครับ ก็ทำให้มวยของกอเกตโปรดักชั่นนั้นครบเครื่องมากขึ้นนะครับ เบียดครับช่วงปลายยกสาม ยับซ้ายกระแทกไปก่อนครับเพชรมณีนี่ครับยับซ้ายครับหมัดงูฉกครับคุณสาชัย
ครับ
ฮะ
มาแต่ดูเนียงโก้นี่ยังรัดกุมนะฮะ ระวังตัวตลอดเหมือนกัน โอ้ย ปลายยกอีกแล้วครับโอ้โหเร็วเหลือเกินครับเวลาผ่านไป ยังเก็บไม่ได้ครับเพชรมณียับก่อนยับนำร่อง โอ้ยโดนแล้วครับเนียงโก้ หมดยกครับ
ครับพักโฆษณาสักครู่หนึ่งครับ ครับชมภาพช้ายกสามนะครับ นี่แหละครับหมัดชุดของเพชรมณีครับ ยับซ้ายต่อยขวาครับ หนึ่งสองสามเลยครับ ค่อยๆชิงจังหวะกัน ขึ้นยกสี่นะครับก็มีข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ ขอเชิญร่วมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้กับสุดยอดผลงานวรรณกรรมหนังสือเรื่องสั้นเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าชุดแสงธรรมแห่งศรัทธาสร้างสรรค์บทประพันธ์โดยนักเขียนคุณภาพพลอยพันแสงอำนวยการจัดสร้างผ่านประสบการณ์กว่าสี่ทศวรรษโดยคุณกิตภัทรจุลไสยพบกันได้แล้วที่แผงหนังสือท่านนำทั่วประเทศครับ
เดินทางมาถึงยกที่สี่ขอบคุณ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ จำกัดครับบริษัททวินสเปเชียลจำกัดโรงแรมรอยัลเบนจา ไฟฟอร์สกรุ๊ปหนังสือพิมพ์ห้าเหล่าทัพนะครับไฟฟอร์สทีวีและบริษัทไทยพลาตินัมอินเตอร์เนชั่นแนลแอร์ไลน์จำกัดครับ
แล้วก็ขอบคุณคุณจิตรกจรเกียรตินะครับฝ่ายบริหารการบินครับ ตำแหน่งแชมป์ PABA รุ่นนี้นะครับร้อยห้าปอนด์ที่ว่างลงเพราะสามารถเล็กนะครับสลัดตำแหน่งไปชิงแชมป์โลกนะครับ ทำให้เพชรมณีโอกาสกลับมาชิงครั้งหนึ่ง
ครับ เพชรมณีเคยเป็นแชมป์เส้นนี้มาแล้วนะครับ
ครับ
วันนี้กลับมาเป็นเรียกว่าสมัยที่สองครับเดี๋ยวดูว่าจะได้หรือเปล่านะครับส่วนวันพิเศษก็เหมือนเดิมนะครับรางวัลอัดฉีดครับแต่น้ำมากูตาหมอยวัดนะครับน็อกก็รับไปเลย ห้าพัน นะครับ
ครับ
ถ้าคะแนนก็ สามพัน นะครับ
ที่พักพร้อมอาหารด้วยนะฮะจากคุณสุขุมมีพันแสนนะครับอมตะลันตารีสอร์ทที่สุวรรณภูมิแห่งนี้นะครับ
ในห้างเสือฮอตไลน์มาบอกว่าชมอยู่ที่บ้าน
ครับ
ห้างเสือเชิดชัยเอื้อบุญยนันท์นะครับ
อาเฉดหรือเปล่า
ฮะบอกว่าเดี๋ยวไปรวบทีเดียวเลยที่ที่
เอออ่ะเพชรมณีเตรียมไปรับ
ที่จังหวัดน่านจังหวัดน่าน
เตรียมไปรับที่จังหวัดน่านนู่นเลย
ครับ
<laughs>
ไม่เร่งครับไม่เร่งครับเพชรมณีค่อยๆเบียด
อ้าว
ที่มุมก็มีคุณหัวแท็กซี่นะครับ มีคมพยัคฆ์บัญชาเมฆ
ครับ
เดี๋ยวจะไปที่ญี่ปุ่นวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมนี้นะครับ
ครับ
ไปหมดเลยนะครับคมพยัคฆ์นาหัว
เออ
อ่าอันคุณหนึ่งนะครับแล้วก็มี
ครับ
เพชรบางบอล
อ่าเพชรลองบอลคุณวิสารนำทีมไป
แม่รู้สึกจะเว้นแค่เดือนสองเดือนเองนะเนี่ย
อาเจกอาเจก ครับ
ไปกันทีนะครับ
เที่ยวนี้บอกว่าต้องเอาแชมป์กลับมาให้ได้เป็นของขวัญปีใหม่กับพี่น้องชาวไทย
ท่านผู้ชมในเมืองไทยก็ติดตามช่อง สาม เอส ดี ช่อง ยี่สิบแปด นะครับ
ครับ
ถ่ายทอดสดนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา วันที่ สามสิบ นะ
ใช่ครับศุกร์ที่สามสิบธันวาคมนี้นะครับ ห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็นนะครับรวมลุ้นเด็กไทยนะครับ
มวย ฮะ
สามารถเล็ก กระชากแชมป์โลกหนึ่งร้อยแปดปอนด์ของ ไอ บี เอฟ หมดยกครับพักครู่หนึ่งครับ ครับภาพช้ายกที่ผ่านมานะครับ ขวาของ เพชรมณีครับฮุกซ้ายติด นี่ครับฮุกซ้ายซ้ำอีกทีนึงครับ
เอาละครับ เดินทางมาถึงยกที่ห้าขอบคุณ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ จำกัดครับขอบคุณอมตะลันตารีสอร์ทสมุทรปราการนะครับใกล้สนามบินสุวรรณภูมิคุณสุขุมมีพันแสนนะครับคุณอุทัยวันเลี้ยววง ขอบคุณกุญแจเครื่องมือสารพัดช่างโซโลครับขอบคุณบริษัทไทยคิชาประเทศไทยจำกัด บริษัทวังน้ำเขียวฟาร์มจำกัดวังว่าน ห้างขายาตราใบห่อครับมีทั้งชนิดเม็ดและแคปซูลนะครับเป็นยาแผนโบราณ
เวลาเดินทางมาไวมากเลยนะครับยกห้าแล้วนะครับ เพชรมณีกับฟานิสเนงโก้ จากอินโดนีเซียนะครับ ช่วงหลังนี่มวยอินโดมาเยอะมากเลยนะครับ
ครับ
เดินทางมาต่อยกับหลายๆโปรโมชั่นนะครับ บางทีบางครั้งก็คว้าแชมป์กลับไปก็มีเหมือนกันนะอินโดนีเซียเนี่ย
เออ มาเผาเครื่องเลย
อ่ามาผ่านทางนักชกไทย
เออ
ครับ แล้วก็ทีมงานของก่อเกียรติโปรดักชั่นก็กำชับนะครับว่าแต่ละคนนี่เรียกว่ากำลังไต่บัลลังก์โลกนะแล้วจะพลาดไม่ได้นะ
ใช่ ใช่ใช่
ถ้าพลาดลงอันดับนี่โอ้โหล่วงเลยกาวรูดเลยอ่ะ
ครับ
ครับ ติดตามนะครับปีหน้าครับปีหกสิบนะครับ
อืม
คาดว่าจะมีอีกหลายหลายคนนะครับขึ้นเขย่าบัลลังก์โลก
เรียกว่ารอเข้าคิวกันอยู่เลยนะครับ
ครับ
บนเวทีคนนี้ก็มีโอกาสนะครับ
ใช่ครับ
เพชรมณี
มีทั้งเทิดศักดิ์ครับนรสิงห์ แล้วก็เพชรมณีแล้วก็เทพฤทธิ์นะครับ
ครับ
ฮะ
พูดถึงเทิดศักดิ์นี่แม่คุณสาชัย
ครับ
ผมว่าเป็นคนเป็นคนมีวาสนาจริงๆนะ
ครับ
ก็รอชิงรอชิงอยู่
เออ นั่นน่ะสิ
รอชิงครั้งที่ครั้งที่หก
รอชิงไฟบังคับเลยครับ
เอ
ครั้งที่หก
อ
โอ้โห
คนอะไร
ส่วนข้อสำคัญอยู่กับก่อเกียรตินี่ได้ชิงตลอด
สุดยอด นั่น
ถ้าดูสามารถเล็กนี่กี่กี่ครั้งแล้วฮะ
นั่นเนี่ย
เพชรบางบอนก็ชิงแล้ว
ถูกต้อง
สามารถเล็กนี่มาอาจจะเป็นแชมป์โลกเลยพลิกล็อกเลยก็ได้
มีโอกาสครับ
ปลายปีนี้นะครับ
ต้องช่วยกันเชียร์ครับ
ครับ
อ้าวแล้วครับเร่งใหญ่ครับ ออกหมัด ต้องเป็นชุดครับหนึ่งเดียวอย่าหยุดนี่นะครับหนึ่งสองตามไปเลยครับหนึ่งสองสาม เป็นชุดครับ
ลุยแล้วครับลุยแล้วครับยกนี้ครับเน้นมากขึ้นขยัน หัวเลซี่ตะโกนบอกว่าลุยเลย <laughs> อ้าว รางวัลพิเศษรออยู่ ทั้งเงินห้าห้าพันนะครับถ้าน็อกได้คะแนนก็สามพันแล้วก็ที่พักด้วยนะครับ
ครับ
ที่พักอมตะรีสอร์ทพร้อมอาหารนะครับอร่อยอร่อยครับ
ปลายยกอีกแล้วแม่ยังเก็บไม่ได้นะฮะ วินโดนี้เป็นห่วงอย่างเดียวเรื่องไหลครับ
ไหลจะหลุดใช่ไหม
ครับ
อ่าหมดยกซะก่อนครับ
พักสักครู่หนึ่งครับ
มาดูภาพช้าครับยกที่ผ่านมานี่ครับเป็นชุดใหญ่อีกชุดหนึ่งนะครับที่เพชรมณี ก่อเกียรติยิมเดินลุกไล่ฟาริสเนงโกจากอินโดนีเซีย โดนไปหลายหมัดเหมือนกันครับแต่ยังทนอยู่ได้นะครับขอบคุณท่านนายกสมชาติเจริญวัชรวิทย์ครับนายกสมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทยคุณอุทัยทัพอาสาครับผู้อำนวยการส่วนพัฒนาทัณฑสถานวัยหนุ่มกลางเครื่องเสียงติดรถยนต์ Priority หลังคาและฝาครอบกระบะ Smart Top เหนือกว่าด้วยดีไซน์แกร่งกว่าด้วยคุณภาพต้อง Smart Top มาตรฐานส่งออกกว่า สามสิบห้า ประเทศทั่วโลกนะครับ ขอบคุณบริษัทขจรเกียรติจำกัดครับกาแฟโบราณตรามังกรบินโดยคุณอเนกจิตตขจรเกียรติครับ
ครับชมกันต่อครับยกหกครับ เพชรมณีเจ้าของฉายาไอ้หนูวัฒจันทร์นะครับ วัย ยี่สิบห้า ปีจากอำเภอน้ำยืนอุบลราชธานีนะครับ เป็นฝ่ายเบียดเดิน ขวาอีกทีนะครับเอาแล้ว
โอ้ย
อ่า หัวแท็กซี่บอกว่าลุยเลยครับลุยเลยขอให้ประทับใจพี่น้องแฟนมวยครับ เติมเกมบุก คมพยัคฆ์ก็บอกให้บุกครับคมพยัคฆ์นั้นลุยอยู่แล้วนะครับเป็นมวยบู๊
อืม
แยบซ้ายนำไปก่อนตามด้วยขวาซ้ายอีกทีหนึ่ง
โอ้โหเอียงแล้วเอียงแล้ว เอียงแล้ว เอาให้หลับไปเลยครับ วันนี้นอนที่อมตะลันตารีสอร์ทไปเลย อาหารมื้อเช้าอีกหนึ่งมื้อ
อ้าวอ้าวอ้าว ลุยเลยครับมายังโยกอยู่ครับ เนียงโก้ มายิงขวาครับเป็นไม่ได้ เอาแล้วครับโดนชุดนี้เข้าไป อ่ากอดรัดเลยนะครับโอ้ยอีกทีหนึ่ง โยกมา การออกหมัดอาจจะกว้างหน่อยนะครับนักมวยอินโด
ครับ
ครับ
มีโอกาสกระทบถึงไหล่
เริ่มมีอาการโอ้โหฮุกซ้ายโดนครับ มาโดนครับเนี่ยก็ยังทนครับยังทนครับโดนชุดนี้ ยังไม่ลงครับนนท์
ครับก็ต่อยตรงไหล่ครับเผื่อมีโอกาสไหล่หลุดโอ้ยซ้ายอีกทีครับ
โอ้ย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  ต่อยค้างไม่ลงต้องต่อยไหล่ครับ
อ่าไม่ลงไม่ลงลำตัวลำตัวแข็งเหลือเกินครับยังทนไหวอยู่ล้วงเข้าไป
อ่า
เน้นเน้นลำตัวครับเน้นลำตัวครับซ้ายลำตัว
มัน ถ้าโดนไหล่นี่ไม่ตั้งใจนะ เราไม่ได้ตั้งใจจะต่อยไหล่ ชักชัก หายใจทางปากแล้วครับเป็นปลาเงินปลาทองแล้วเนียงโก้ เอาแล้วเสียงเฮเริ่มดังครับ
ครับช่วงปลายครับ ในยกนี้ทำดีครับ เพชรมณี เปิดเกมรุกตลอด เนโก้โต้ครับเนโก้โอ้โหสวิงซ้ายมาขวานี่เอาละครับขึ้นแล้วครับเนโก้ขึ้นแล้วมันขึ้นแลกแล้วแลกแล้วครับเราก็โดนนะครับเราก็โดนนะครับหมดยกก่อนหมดยกก่อนพักสักครู่นึงครับ
โอ้ย โอ้ โอ้โห ระวังครับระวังระวัง
โอ้
โอ้มันเหลือเกินครับ
โห ดูภาพช้าก่อนครับนนท์
ยกแห่งความมันครับอาจารย์ยกนี้
อ่าดูดิมันเป็นยังไง
อ่าเนี่ย
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนไหนครับดูดิ
นี่นี่ปลายยกแล้วเร่งเร่งมากครับดูทิ้งทั้งไหลเลยนะทิ้งซ้ายทิ้งขวา
อ่าเออเออ โอ้ยดูกันต่อยครับ โอ้ต่อยบ้านเลือดเลยนะ
เออ
เนงโก้
เนี่ยลูกเนี้ยลูกเนี้ย
ที่ที่จั่วลมนะครับ
ตัวลม
จั่วลมลูกนี้ไหล
ไหลเลยหลุดเลย
ไหลหลุดเลยนะ
เสียแรงเยอะมากเลยต่อยไม่โดนเป้า
ตอนนี้เจ็บแล้วนะตอนนี้เจ็บแล้วนะเนงโก้
ครับ
โอ้โหเนงโก้เจ็บไปแล้ว
เอานี่เป็นไฮไลท์แล้วนะครับนี่เป็นประมวลภาพ การชก ที่ผ่านมานะครับ มีจังหวะสวนเหมือนกันนะครับฟานิสเนโก
ช่วงที่ดูจังหวะภาพช้าไปนะครับรายงานให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ทราบว่า ช่วงพักยกนั้น ฟาริสเนงโกจากอินโดนีเซียนั้นมีอาการบาดเจ็บนะครับ บาดเจ็บนะครับ คุณหมอกำลังตรวจสอบดู นะครับในระหว่างพักยกนะคุณหมอกำลังตรวจสอบดูว่าเป็นยังไง นะครับตรวจสอบดูว่าเป็นยังไงแล้วก็ อาจารย์พินิจประหยัดทรัพย์นะครับก็เลยยุติการแข่งขันไปเลยนะครับพบคุณสมิงขาวบนเวทีครับ
ขอบคุณครับอ้าว ก็เป็นอันว่า ระหว่างจะขึ้นยกเจ็ดนะครับ พักอยู่ในยกที่หกก็เรียบร้อยไปเลยทีเดียวก็เป็นอันว่าเพชรมณีKokietgym นะครับ เป็นแชมป์ของ ดับเบิลยู บี เอ PABA ในรุ่นมินิมัมเวทหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านประธานกิตติมศักดิ์นะครับท่านดรไตรรงค์สุวรรณคีรีนี่ แล้วก็ ประธานจัดการแข่งขันประธานกรรมการบริษัทอมตะลันตารีสอร์ทสุวรรณภูมินะครับคุณสุขุมมีพันแสน แล้วก็ขอเรียนเชิญประธานบริการสมาคมศิษย์เก่านักศึกษาวิชาทหารพลเอกวิเชียรมัญญหงษ์ด้วย แล้วก็ประธานกิตติมศักดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนะครับคุณธนูบุญเลิศด้วยนะครับแม่วันนี้ต้องยอมรับสุดยอดเป็นงานที่ใหญ่ยิ่งยิ่งใหญ่มากๆเลย มาที่ อมตะลันตารีสอร์ทนะครับก่อนถึงสุวรรณภูมิที่นี่โอ้โหอลังการจริงๆเลยกินปูดูเรือบินที่นี่นะครับสถานที่โอโถงกว้างขวางมากๆวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ ต้องขอบคุณ ท่านดรไตรรงค์สุวรรณคีรีท่านนี้นะครับก็ต้องยอมรับว่าสุดยอดในในเมืองไทยว่างั้นเถอะท่านเป็นประธานกิตติมศักดิ์วันนี้นะครับท่านดรไตรรงค์สุวรรณคีรีแล้วก็ประธานจัดการแข่งขันประธานกรรมการบริษัทอมตะลันตารีสอร์ทสุวรรณภูมิ คุณสุขุมมีพันแสนนะครับ แล้วก็ประธานบริการจัดการแข่งขันประธานบริการสมาคมศิษย์เก่าพลเอกวิเชียรมัญญหงษ์ แล้วก็ประธานกิตติมศักดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนะครับคุณธนูบุญเลิศวันนี้ต้องยอมรับว่าเป็นงานที่สุดยอดและยิ่งใหญ่มากเลยมาที่นี่และอลังการจริงๆอมตะลันตารีสอร์ทนะครับคุณสุขุมวันนี้โอ้ happy จริงๆนะครับ